อย่าคิดว่าตัวเองพ้น และอย่าคิดว่าตัวเองไม่พ้น ให้มันอยู่อย่างนั้นแล้วก็เจริญสติไปรู้สึกตัวอยู่ตลอด ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำให้มันอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น อย่างอื่นอย่าไปพูดถึงสติยิ่งมากยิ่งดี มันจะทำหน้าที่ของมันเผากิเลสไปเรื่อยเผากิเลสไปเรื่อยตรงที่มันหยุดตรงนั้นแหละ ตรงนั้นมันเป็นเพียงสมยวิมุตโต ถ้าไปหลงมัน ภพชาติก็เกิดทันทีนะ เราผ่านมาแล้วนี่ เป็นบ้าตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นเรานี่เรื่องนี้แหละ ถึงว่ามันชนะไปแล้วมันข้ามไปแล้ว มันทะลุโลกไปแล้ว ภพชาติมันโค่นแล้วตั้งแต่นู่นตั้งแต่เป็นฆราวาสเราคิดของเรา แต่ที่ไหนได้แล้วโอ้ มันมากบฏคืนอยู่ที่นี่อยู่ที่ภูมังนะนู่นนะ ถึงทราบไง นั่นพอมันโค่นกันอยู่ที่ภูมังนะเอาอยู่แล้ว มัชฌิมาปฏิปทาหนองอ้อเกิดดูที่ ก็คิดว่าใช่เหมือนกันนะที่ตรงที่ภูมังนะนั่น ก็จากนั้นมันก็อยู่อย่างนั้นนะมันไม่ไปไหนนะไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ขึ้นไม่ลงเอ้า นั่นแหละ พอครูบาอาจารย์พูดว่าเอ้ามันก็ถูกแล้วนี่มันไม่ขึ้นมันไม่ลงมันไปซ้ายไม่ไปซ้ายไม่ไปขวา ไม่ไปข้างหน้าข้างหลัง มันก็ถูกแล้วนี่ว่า ก็ฟังแต่ในความรู้สึกมันยังนี่นะว่านะเห็นไหมล่ะ ที่เราก็ไม่ได้ศึกษาอะไรสมัยก่อน นั่นแหละ นี่เรามาศึกษาภายหลังกิเลสสิ้นไปแล้ว คือพ้นไปแล้วอ่ะ แต่ยังสำคัญตนตัวเองว่าไม่พ้น <laughs> พ้นไปแล้ว สำคัญตัวเองว่าไม่พ้นผู้นี้ยังโง่ ยังไม่พ้นรู้ตัวเองว่ายังไม่พ้นผู้นี้ฉลาดเนี่ยธรรมะของพระสารีบุตร ที่เรามาศึกษาภายหลังอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเอง นั่นแหละที่เรียกว่าสมยวิมุตโต หลุดพ้นชั่วครู่ชั่วคราว ถ้ามันเข้าใจตอนนั้นสติมันเต็มที่ตอนนั้นมันก็จบตรงนั้นแหละ นั่นแหละตอนนี้ก็เจริญสติที่อ๋อมันก็อยู่แค่นั้นมันก็อยู่แค่นั้นจะเอาอะไรล่ะ มันก็ดับไปแล้วดับรูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณ เพียงดับวิญญาณตัวเดียวมันก็ดับหมดมันก็หมดเชื้อมันนะ ไม่มีการต่อว่านี่ตานี่หูนี่จมูกนี่ลิ้นนี่กายนี่ใจนี่ตัวข้าของข้าตัวกูของกู ถ้าไม่มีวิญญาณเข้ามายึดมันก็ไม่มีตัวข้าตัวกูของกูตัวข้าของข้าอีก อย่างนี้ดับวิญญาณตัวนั้นมันก็จบเลย นั่น ถ้าเพราะวิญญาณนี้ถ้ามันไม่ดับมันก็มีเกิดมีดับมีเกิดมีดับของมัน ในการก่อภพก่อชาติต่อไปนั่นแหละ แต่ว่า ในเวลาที่ไปอยู่ในนั่นแหละก็จะบอกว่าจะมันเป็นยังไงพอไปอยู่ในสัตว์เดรัจฉาน นั่นเห็นไหมล่ะ มันก็ไปยึดสัตว์เดรัจฉานนี่เป็นอาจารย์มันนั่นแหละ มันก็ว่าตัวข้าตัวของตัวข้าของข้าตัวกูของกู นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ไม่พอจิตตอนนี้มันโง่นะ นี่จะว่าโง่มันก็ไม่เชิงอีก ถ้าว่าโง่ ทำไมมันจึงกินใจสัตว์โลกนะ เรื่องของเรื่องมัน ถ้าว่าจิตไม่โง่มันไม่ได้โง่นะ นั่นแหละจิตเดิมเทเป็นจิตผ่องใส เห็นไหมล่ะถ้าว่ามันโง่มันก็ไม่ได้โง่นะเราต่างหากที่โง่ในหลงจิตนะมันจึงถูกนะ ในช่วงที่เห็นจิต สะอาดสะอ้านสว่างไสวที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์มันก็ยังหลง นั่นแหละโน่นที่พระนาคา จึงไปอยู่รวมกันอยู่อนาคาอยู่5 ชั้นพระนาคามี5 ชั้น ก็หลงจิตอีกแล้วนั่นน่ะ นั่นกว่าที่จะพลิกสัญญาได้โอ้ย ใช่แม่งกลับลงมาเกิดอีกมันก็จริงอยู่ แล้วไปนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะ คิดว่าตรงนั้นใช่คิดว่าตรงนั้นใช่พอไปถึงปั๊บมันก็หมุนเข้ามันหมุนเข้ามัน บางทีก็เปลี่ยนไปเลยตั้งหลายชั้น บางทีก็ไปถึงว่าโอ้ยมันยังอยู่นี่แล้วก็พลิกสัญญาปั๊บของมัน มันก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลของมัน ก็จิตมันไม่ได้อยู่นิ่งนะ มันยังทำงานของมันต่อหมุนเป็นวัฏฏะอยู่เนี่ย เอาก็ไหนพระนาคามันไม่ได้หยุดเลยมันไม่ได้หยุด ถ้ามันหยุดมันก็ไม่เกิด เนี่ย นี่ความละเอียดของธรรม ถ้ามันหยุดมันก็ไม่เกิด อันนี้มันไม่หยุด มันยังต่อไปสุทธาวาส5 ชั้น บางทีก็ไปนู่นนิพพานอยู่อนิฏฐกะนู่น ไม่มาเกิดในโลกมนุษย์ก็จริง แต่มันก็ยังเกิดอยู่นั่นแหละ เอามันก็มีความสุขด้วยจิตบริสุทธิ์ใช่ป่ะเอ้าถ้าเกิดเป็นทุกข์เกิดที่ไหนก็ตามเป็นทุกข์หมดนั่น เกิดไหมล่ะ แม้จิตดับอยู่ในอรูปภพ ก็ยังถือว่ามันเกิดอยู่นั่นน่ะ ทำไมยังถือว่าเกิดเอ้าก็เกิดอยู่ในอรูปภพไงนั่น มันก็ค้านกันไม่ได้อีกนะ งั้นเวลาที่เราปฏิบัติไป ตอนแรกเราก็งงเหมือนกันนะ ไม่รู้นี่เห็นไหมล่ะเพราะว่าไม่มีใครสอนนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติแบบสุ่มเดา ถ้าจะบอกว่าปฏิบัติง่ายนี่ โอ้ยที่จะบอกว่านี่ สามแดนโลกธาตุนี่เราไม่เชื่อเลยนะเราพูดฟังตรงนะ ถ้าจะว่าปฏิบัติง่ายง่าย เพียงกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือพิจารณานี่ก็สามารถที่จะป้างค้นวิชาได้ ไม่เชื่อเลย ถ้าว่าง่ายทำไมพระพุทธเจ้าจึงต้องสลบสลาย5 หนปาก3 หนปางตายนั้นไม่ถ้วนนั่น ลงตรงนั้นปั๊บเลยนะ นี่เรื่องของเรื่องมัน ที่พวกเรานี่ปฏิบัติง่ายๆอย่างนั้นเหรอ มันไม่ได้ง่ายนะลูกนะ ก็ดูสิ เราพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลกับหมู่นี่ไปหาบรรจงนี่ มหาบรรจงก็บอกว่า ไอ้ตัวนี้ผมคิดว่าใช่มันก็ยังไม่ใช่เห็นไหมล่ะ นั่นผลสุดท้ายมันวางนู่น มันจึงเห็นว่าโอ้ไอ้ตัวตรงตัวไอ้ตรงสุดท้ายตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น แต่มันวางก็ใช่ไหมมันก็ยังไม่ใช่อะ เมื่อตาใดที่ขันยังอยู่ ย่อมที่จะเป็นสัมมยวิมุตโต ใครจะค้านก็ค้านนะเราไม่เข้าไปเข้าไก่นะ นี่เรื่องของเรื่องมัน เราติดตำราก็ไม่ได้นะลูกนะมันต้องจี้ไปตรงจิตของตัวเองนั่นแหละ เอาอะไรจี้สติ อย่าให้ไอ้ สตินั้นห่างกับจิต ให้มันแน่สนิทติดกันอยู่ตลอดนะ อันนี้ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยนเรื่องธรรมเรื่องวินัย ยิ่งสติมากยิ่งเคารพพระพุทธเจ้ามาก สติอ่อน การทำเพียรก็อ่อน ความศรัทธาก็อ่อนสติมากศรัทธามากศรัทธากล้า ยิ่งสติขั้นสูงสุดมหาสติ นี่ศรัทธากล้าเก่ง อาจหาญมากเลยช่วงนั้น ถ้าไม่อาจหาญจะโค่นวิชาได้ไง พอวิชานั้นจะพูดถึงมันยึดอยู่ทั้งสามโลกนู่นทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก นั่นมันต้องอาจหาญเลยแบบนั้น สละเป็นสละตายจึงสามารถโค่นวิชาได้ ว่า อันนั้นมาวันนั้น มีพระมาที่จะไป <coughs> ขอไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่สะดือดงบ้านใหม่ไร่เจริญ มันชื่ออะไรชื่อมังกรหรืออะไรมามันนั่นแหละ พอไปแล้วเราก็ฝากเจ้าออส เจ้าโทรศัพท์มาหาเจ้านุ จอดว่านี่ โอ้นี่เนี่ยช้างมันไม่ยอมให้ขึ้นไปเลยว่า ช้างมันมาอาละวาดมันเอาเท้าทุบบ่อน้ำไม่ใครไปใช้บ่อน้ำนั้นอีกเขาทุบทุบแล้วก็จมลงไปเลย ตรงนี้หลวงปู่พักมันก็เอางวงไปลากกับไอ้นั่นน่ะ ต้นไผ่มาวางทับไปหมดเลย มันคงจะหวงที่เราอะ ทำนองนั้นแหละ ยอดโทรมาหาเจ้านุ โอ้ยลุงเราก็นั่งนั่นพอดี <laughs> เราก็เลยพูดขึ้น นั่งอย่างนั้นแหละตอนนี้มันคุยกันอยู่แล้วนั่งเป็นไงยอดเราว่างั้นแหละ มันคงจะไม่ให้ใครมายุ่งสถานที่หลวงปู่หรอกนะว่าเห็นไหมล่ะ โอ้มาจากจันไหมล่ะ แสดงว่าสถานที่ที่เราไปอยู่นั้น ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเลย แต่ส่วนมากที่เราไปจุดไหนนี่มันจะเจริญนะ สมัยที่ภูวังนะนั่นเขาก็สร้างวัดได้อย่างสมบูรณ์เลย ก็เพราะเราไป ทำลายทิฏฐิของพวกมิจฉาทิฏฐิอยู่ที่นั่น นี่ก็ที่ อะไรแหละที่ทับสลาเกิดทับสลาช่องเขาขาดเหมือนกัน เราก็ไปโปรดพวกมิจฉาทิฏฐิตรงนั้น จนเข้าสู่สัมมาทิฏฐิ ก็ไปสร้างวัดแล้ว นั่น ก็ตรงนี้เหมือนกันนี่ตรงนี้นี่ที่ตรงไอ้บ้านแม่น่วมนี่ เขาไปสร้างวัดใกล้ๆกันนั่นน่ะ มันที่ซับปืนแตก สมัยก่อนไม่ได้นั่นน่ะ เดี๋ยวก็ภาวนา ลองดูที่ตอนนั้นพังเป็นพังแล้วเป็นบ้าเป็นบอไปนั่นแหละ พอเราไปปวดปั๊บอ้าวเห็นไหมล่ะ ปั๊บจะภาพใหม่ละ จากมิจฉาทิฏฐิเข้าสู่สัมมาทิฏฐิ แล้วตรงนี้นี่ใครอยู่ได้สมัยก่อนนี่วัดป่าห้วยรินนี่ ถ้าใครปฏิบัติธรรมเป็นบ้าไปหมด เจ้าวาดก็เป็นบ้าตั้งแต่ องค์แรกแต่รูปแรกที่มาสร้างวัดเนี่ย รูปแรกรูปสองรูปสามเป็นบ้าหมดเลยนะ พอเรามาอยู่ปั๊บโอ้มันก็น่าเป็นบ้านะ ดังที่เห็นไหมเสียงฆ้องจะระฆังดัง กระเทือนเลื่อนลั่น เห็นไหมรถมาจอดนี่ใหม่ๆนี่ที่เรามาปี52รถจอดงี้นี่ล็อกรีโมทอย่างเดียวนี่อย่างดีนี่เสียง ไฟวูบวาบวูบวาบแล้วนี่เปิดประตูเล่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วนะ ท่านนี่คนแก่อยู่นี่รีโมทอยู่กับเจ้าของก็นั่งบนศาลา ลองคิดดูดิ ว่าเจ้าของนี่ไม่บางคนไม่กล้ามาเลยนะเห็นไหมล่ะนี่นะสถานที่ตรงนี้มันจึงทำให้ครูบาอาจารย์ผู้ที่ศีลไม่บริสุทธิ์เป็นบ้าเป็นบอไป ของเรานี่โอ้ยเราชอบอย่างนี้ เอาเลยที่เราว่าเนี่ยเราบริสุทธิ์แล้วนี่ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นนี่ ก็เอาที่ ตายก็ปรารถนาพระนิพพานเท่านั้น ยิ่งดีอยู่ไปก็ตายเท่ากับมันนั่นแหละ ยิ่งดียิ่งจะไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ขันธ์ห้ามันจะไม่ได้เป็นภาระเราไปโน่นนะก็เอาที่ นั่นน่ะถ้าพวกเธอเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เอาที่ ถ้าเป็นสมาธิฏฐิ รู้เขารู้เรารู้สิ่งไหนใช่ไม่ใช่ นั่นน่ะ เราไม่โทษทานนะกับของพวกนี้ พอเราผ่านตะอยู่ป่าอยู่เขามาอย่างโชคโชนที่สุด เราไม่ได้ไปโทษทานกับสิ่งนี้หรอก เราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะแพ้อธรรม ไม่มีทางอะ พระพุทธเจ้านี่ชนะสามแดนโลกธาตุนะ ขี้หมูลาขี้หมาแห้งพวกมิจฉาทิฏฐิ จะมาทำลายพระพุทธศาสนาได้ยังไง นี่เลยเห็นพระไปกราบพญาอนมพญานาค ไปกราบฤาษีไปบวงสรวงเส้นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าแม่ตะกุมตะเคียนอู้รับไม่ได้นะ งี่เง่าขนาดนั้นขี้ขลาดตาขาวขนาดนั้นจะเลย นั่น ไม่อาย ผ้าเหลืองหรือที่พระพุทธเจ้าประทานให้ นี่ฤทธิ์เดชอยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่ นี่ ธรรมวินัยนี่ ผ้าเหลืองนี่พระพุทธเจ้าเป็น ถ้าจะบอกตามภาษาธรรมจริงๆเนี่ย พ่อมอบธงชัยพระอรหันต์ให้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นี่ธงชัยพระอรหันต์ นั่นปีพ.ศ. 2543 ที่เราอยู่ภูมังนะนี่แหละช่วงที่เราจะกระโดดหน้าผา เพราะจิตเราเสื่อมดิ มันไม่น่าจะเสื่อมนะ เขาสติไม่ยอมห่างกายสักที เนี่ยเรื่องของเรื่องมันแต่จู่ๆมันก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆไม่ได้ เขามาทราบภายหลังว่า มันสิ้นสุดสัญญา เหมือนเรื่องพ่อชาสุพุทโธเลย เราก็ไม่รู้นี่ ใช่ไหมล่ะพุทโธก็ระลึกไม่ได้แล้วก็ระลึกไม่ได้ใช่ไปเฉยๆนี่เพราะเราไม่เคยออกจากสมาธิสักทีนี่ ใน จิตในใจมีแต่พุทโธพุทโธอยู่ตลอด พอเราระลึกไปอ๋อก่อนที่มันจะสิ้นสัญญาสิ้นสุดสัญญานั่นนะ มันเหมือนกับมีแก้ว ครอบจิตไว้ครอบใจไว้นะ เสียง อะไรล่ะเสียงผู้หญิงเสียงเพลงเสียงอะไรที่มันชอบสมัยที่เป็นฆราวาสนะ เข้ามานี่ เหมือนสติคอย จ้อง ดูตรงจิตนั่นนะ พอมาแตะนี้ที่นี่หยุดหยุดหยุดทำนองนั้นแหละแต่ออกจากยุ่งอย่ายุ่งยุ่งทำนองนั้นมันก็ครอบเอ๊ะอยู่งั้นนะ ตั้งสัปดาห์นะ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำสติมันไม่ออกจากจิตเลยนะ นั่นแหละก่อนที่มันจะหยุดไปเฉยๆเอาก็ไปคอนน้ำนู่นตั้งหลายกิโลนั่นนะ มันไม่ยอมออกเลยนะ พูดก็ตามอะไรก็ตามแต่ตอนนั้นมันจ่อจ่อจ่อกันอยู่มันจะยิงกันนี่แหละ นี่ปีพ.ศ. 2543ที่ภูเมืองนะ มันก็ไอ้แก้วครอบมาไว้ พออันนี้ดิ่งมา เราอยู่ในแก้วนั่นนะมันจะมองเห็นนะ มันจะมายุ่งยุ่งนี่มันจะรู้หมดเลยนะ นั่นน่ะ มันจะจันนะ เสียงเขากำลังไอ้กืนเคียงเฮฮาอย่างนี้พุ่งก็มาอย่างนี้มากระทบปั๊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 บเลย นั่นแหละก่อนที่ สัญญาจำได้หมายรู้ทุกสิ่งอย่างมันจะดับลง เราก็ไม่ทราบนี่ เราก็ไม่รู้นี่ เพราะไม่มีคุมไม่มีบานี่มีแต่สติจ่อจิตจ่อจิตอยู่งั้น เวลาที่มันอยู่อย่างนั้นสัปดาห์หนึ่งนี่แหละโดยประมาณ จากนั้นมันก็ไม่มีความคิดเลย พุทโธธัมโมสังโฆก็ระลึกไม่ได้ ขันก็เพื่อม อ้าวไปเริ่มแล้ว เกิดงุดหงิดงุนง่านขึ้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องนั้น มารก็เลยเข้าสิงในกายแต่มันสิงใจไม่ได้นะ สิงใจไม่ได้ เอามันจะสิงใจได้ยังไงนี่เพราะมันดับทั้งโลกแล้วตั้งแต่เป็นพระขาวนั่น มันเข้าใจไม่ได้มันเข้าร่างได้อะแต่เข้าใจไม่ได้เผลอสติเพียงนิดเดียวแค่นั้นแหละ ไม่น่า พอเราศึกษาไปหลังในพระสูตรนั่น ว่าพระนางยักษ์ ที่เป็นญาติของพระโมคคัลลานี่ เข้าไปสถิตในลำไส้ใหญ่ของพระโมคคัลลา นั่นแหละช่วงมันเผลอนั่นแหละ เอาก็สตินี่มันยังอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะลูกนะ นั่นแหละแม้แต่พระอริยบุคคลพระอรหันต์ยังหลงหลงลืมลืมลืมพระคอง ต้องมาสวดสติใหม่ พระโมคคัลลา ท่านก็คงจะเผลอนิดหนึ่ง นางมารที่เป็นญาติก็เลยเข้าไปสถิตในลำไส้ใหญ่ขององค์ท่าน ศึกษากันทุกคนนี่นะ นั่นแหละ เราไปพิจารณาแต่ตองดูแสดงว่าสติตรงนี้ ของ องค์ท่านนี่ของพระโมคคัลลานี่ท่านอยู่เป็นปกติของท่านนั่น เพราะสติก็อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะ อย่าลืมว่าสติ ไม่ใช่ โลกุตระนะ เอาก็มหาสติมหาปัญญาไงใช่มหาสติมหาปัญญานั้น เป็นเพียงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ให้พวกเราเดินไปถึงที่นั่น มหาสติ หมายถึงสติใหญ่มหาปัญญาหมายถึงปัญญาใหญ่ ถ้าจะเปรียบเปยหลวงปู่เปรียบเองนะ ภาคปฏิบัติไม่ใช่ภาคปริยัตินะ ภาคปริยัติคงเป็นแบบหนึ่งนะแต่ภาคปริยัตินี้ภาคปฏิบัตินี้เราถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติ มหาศาลฝากไว้ในธนาคาร สะสมกองมหึมาเท่ากับภูเขาแต่ไม่นำเอาออกมาใช้ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น พอเรารู้นี่ ในช่วงที่จิตเราบริสุทธิ์ที่จิตเราบริสุทธิ์นั่นนะ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันรู้หมดนี่ ฝันก็รู้จะตื่นก็รู้ฝันมากฝันน้อยรู้อยากจะฝันแค่นี้ก็ได้ สติจ่ออยู่นั่นกระตุกจิตปั๊บมันก็ฝืนมันก็ถอยปั๊บ ตื่นทันที เห็นไหมล่ะ นั่นเลยเรียกว่ามหาสติ สติมันมากกัน แต่ ปัญญา มันไม่สามารถที่จะโค่นในวิชาได้ เอาก็เลยบอกว่ามหาปัญญา มหาสติมหาปัญญาปัญญามันมีแล้วแต่มันยังไม่เอาออกมาใช้ นั่นในเรื่องของเรื่องมัน มีดคมกริบแต่อยู่ในฝัก ไม่ถอดเอาออกมาเพื่อทำลายศัตรูมันก็ไม่มีประโยชน์นั่นเลยมหาสติมหาปัญญา